แหม่อาจารย์ ตัว
เพราะว่า
กลับบ้านมือเปล่า
ให้
นี่ตรงนี้นี่ต้องล่อประมาณสัก20,000 ฝ่าแล้วเนี่ย
ดีนะเนี่ยน้องเขาบอกว่าให้เอามาให้พี่เขาดูเลย
แกะอันนี้ถูกให้พี่ดูอีกทีหนึ่งดีกว่า
แกะในถุงให้พี่เขาดูเลย
ใช่ดิเจ๊
ใช่ไหม
ทองทำแท้เลยครับผมไม่ใช่ทอง
ทำไม อ๋อ
เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดอ่ะ
อ่ะถ้าทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมด
คิดราคาไว้เลย
ครับ จริงๆก็บวกไปแล้วแหละแต่ว่าโอเค
อ่ะ ถ้าคิดไม่ได้เอาแค่นี้อ่ะ
อ่า
จะคิดน้อยหน่อยอ่ะเท่าไหร่ครับ2 องค์
สององค์นี้เอา4,000
จะขายแค่2 องค์ใช่ไหม
ไม่ฮะทั้งหมดเลยเนี่ยกำลังบวกเลขอยู่ในหัว เอา
เตรียมช็อตแรปได้
80,000ฮะ
ฮะ
เอา80,000ไง
80,000แพงองค์ไหน
องค์นี้
อ๋อโถท่ากระดานนี่เอง
นี่
โชคดีนะที่พาที่บ้านไม่ได้ไปซื้อกันมา
พอดีคุณพ่อเป็นตำรวจ ก็ไปไหนเขาก็จะให้เขาก็เก็บไว้
ไม่เป็นไรไม่มีอันเนี้ยใช่ไหมใช่ไหม อ่ะพี่แคปส่งครับผมที ส่งเขาเพจใช่ไหม
ได้
ผมถ่ายรูปมาก็ได้ ผมถ่ายเองผมถ่ายเองผมถ่ายเอง ไม่ใช่เราผมจะได้ยกตั้งโทรศัพท์ทีไฟของผมมันตอบ ตั้งตรงๆ ผมได้ถามเจ้าของงานมัน2 องค์ 4,000ได้2 องค์นะ
ได้สององค์เองเหรอ
โอเค
เหลือองค์
อ่ะนี่องค์เท่าไหร่เอา
องค์นี้องค์3,000
6,000แล้วกันเอา
เอาอื่นไปหน่อย
นะ ฮะ
เอาอื่นไปหน่อย
โอ้จะยากแล้วดิ
นี่ องค์นี้ไม่ โอ้ไม่ได้ ปากบาง
อ่ะ 6,000
โอเคครับ
ไปโอเคต่อไป
ขอบคุณครับ
นะ <laughs> อันนี้เท่าไหร่ฮะ
4,000
ฮะ
104,000
ที่ไหนเนี่ยครับ เก่าดีนะ อย่างเงี้ยผมชอบซื้อพระที่เก่าแต่ไม่รู้ที่ไอ้พวกนี้พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่หลัง เห็นไหม พิมพ์นี้น่าจะเป็นสำนักพุทธประทีปสร้าง นี่เท่าไหร่ครับ2 องค์เท่าไหร่ ผมไม่รู้ที่ไหนไม่รู้เหมือนพี่รู้ไหม
ไม่รู้แต่ข้างหลังมียันรับจัน
รู้บอกผมที เก่าอ่ะบางทีมันแท้ไม่รู้ที่ไงพี่ มันก็จะแพงไม่ได้ อ่ะ3 องค์เท่าไหร่อ่ะ
ก็5,000ครับ
4,000แล้วกันเอามา โอเค
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100% เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
FC ครับ
FC ทุกท่าน โอ้นี่ที่หลัง นี่กูไหนเนี่ย ไม่ใช่กูหลวงพ่ออะไรเนี่ย
พี่เขาครับ
ที่ไหน
พี่เขาดูพระไม่เป็นครับ
ใช่แต่แท้แต่แท้แต่เราไม่รู้ที่ไงแท้แน่นอนเลยแท้1,000,000%เลย
พ่อ
แต่ไม่รู้ที่ คือพระมันถ้ารู้ที่มันก็จะขายได้อะ
ลูกผมมันเนี่ยพี่
ผมเนี่ยพระเนี่ยแท้เลยแต่ผมไม่รู้ที่อ่ะ พอไม่รู้ที่มันก็จะไม่รู้ราคา
พี่เนี่ยขนมรอบเลยครับ
อยากให้รู้ที่กันแน่ๆก่อน
ได้มาครับได้มาครับ มันใช่ไหมครับ
ทำไมมันไม่เหมือนที่ผมได้มานะ
นั่นเลยครับ
ฮะ
ได้มาสององค์เนี่ยพี่
ที่ผมได้มามันล่ำมันแน่นกว่านี้นะ
แปลกๆนะพี่
แปลกนะ แปลกทั้งคู่เลยแปลกกว่าที่ผมได้มาผมได้มามันเต็มพิมพ์กว่านี้ นี่มันจะแลหดๆป่ะ นี่กี่บาท
40,000ได้ไหม
โพเกียบมันจะขายได้แค่หลักพันนะ
หรอ
ถ้าเกิดว่าเป็นวัดเกตไอเป็นหมื่นๆนะได้แน่นอน นี่วัดโพเกลียบ ถ้าแบบเนี้ยถ้าเนื้อแบบเนี้ยเนี่ยได้หลายหลายหมื่น
อันนี้เขาไม่ขาด อ๋อ
ซอง ถ้าเนื้อแบบนี้มันจะได้หลายหลายหมื่น
เอาเขากรอบเขาดูกันอย่างนี้ใช่ไหมพี่
เห็นไหมส่องดิส่องดิ ตลับแบบนี้ไม่เจอแล้ว บางอย่างคือพอเวลามัน ไม่ได้แบบว่าเป็นพระที่ชัดเจนอ่ะมันก็จะไม่รู้ราคาที่ชัดเจนผมก็ไม่ได้รู้หมดทั้งประเทศแต่ผมรู้ว่าอย่างเงี้ยแท้
อ๋อ ครับ
อย่างไหนไม่แท้ อย่างเงี้ยผมว่ามันหดๆมันน่าจะไม่แท้นะ ครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าเจอเนื้อแบบนี้พิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะสตาร์ทที่40,000
เจ๋เจ๋ต้องมาให้
อ่ะไอ้ที่ได้ตังค์ก็มีเห็นไหมเราไปประมาท เราจะเอาแต่พระดังอ่ะเราไปประมาทพระย่อยอ่ะ
นั่นเลยครับ
อันนี้คืออะไรอะพี่
ไหน เพราะน้อยไงเนี่ยขายได้แน่ๆ2,000
เนี่ย
นะเราจะไปเอาแต่พระดังอ่ะเราประมาทพระย่อยอ่ะ
อ๋อ ถ้ามันเยอะเกินพี่บางทีก็จำไม่หมดพี่
ก็เราต้องค่อยๆเอามาทำความเข้าใจ
ใช่ครับ
แล้วแกก็ไม่น่าจะมีพระแค่นี้ด้วยพระแกไปไหนหมด
นี่พี่ผมนะพี่
อ่ะได้ เนี่ยอย่างเงี้ย หน้าพระบ่งบอกเลยว่าเป็นของ นักเก็บพระรุ่นเก่า มา อันนี้ไม่แท้ แกก็มีแท้เก๊ปนกัน อันนี้แท้
เสมาใช่เสมาไหมคะ
ไหน
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ไม่ใช่เสมานี่เขาเรียกว่าลีลา
อ๋อปางลีลามีขนุน
อ๋อลีลามีขนุน
เสมามันก็จะเป็นเสมาคว่ำมาข้างโบสถ์อ่ะ เม็ดขนุนไม่ธรรมดา
อ๋อ
งี้คุยกันรู้เรื่อง
เข้าใจแล้ว
ใจละ
นี่จะกลับบ้านมือเปล่าอยู่แล้วนะถ้าไม่เทถุงนี้มาเนี่ย
ใช่ครับพี่ <laughs> นั่นเลยครับ
อ่ะ
ดีนะถ้าผมไม่เทให้อาจารย์นี่ตัวกลับบ้านมือเปล่า
โอ้
นี่ตรงนี้นี่ต้องรอประมาณสัก20,000 ฝ่าแล้วเนี่ย
ดีนะเนี่ยน้องเขาบอกว่าให้เอามาให้พี่เขาดูเลย
แกะอันนี้ถูกให้พี่ดูอีกทีหนึ่งดีกว่า
แกะในถุงให้พี่เขาดูเลย เจ๊
ใช่ดิเจ๊
เอาไปใช่ไหม
ทองทำแท้เลยครับบอกไม่ใช่ทอง
ทองสมัย อ๋อทองสมัยก่อนเหรอครับพี่
อ่ะดูดิทองคำบอกไม่ใช่ทองเลยถ้าเจ้าของพระบอกไม่ใช่ทองก็ต้องสบายผมแล้ว เนี่ยชุดปูแหวนหมดเลย อันนี้เก๊ใช่ไหม เรียบร้อย อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เก็บนะ
เก็บได้เลยจ้ะ เออชึบอันนี้ไว้อันนึงก่อน ที่เหลือเก็บได้เลย
อันนี้เก็บเลยนะ
ได้จ้ะเก็บเลยจ้ะ
หลักหมื่นใช่ไหมพี่
มันต้องหลักหมื่นอยู่แล้วครับ
หลักหมื่น
ใช่
80,000ได้ไหมกระบะเนี้ย
เกินไป
เกินไป
ไอ้พวกนี้พวกนี้หลักพัน
หลักพัน
ไม่ไปเอาว่าราคาที่เป็นจริงที่ผมซื้อได้เลยนะ
อ่ะ
40,000ผมซื้อได้แน่นอน
เต็ม50,000ได้ไหมอ่ะ
อย่าเลย
ไม่รวมทอง
ทองนี้อยู่ไม่อยู่ประมาณไม่ถึงหมื่น7-8
เออ
พัน อันนี้พระคงแต่เม็ดมันไม่ติด ถ้าเกิดว่าเป็นกูใหม่ก็ขายได้8,000
เดี๋ยวว่าไง
ปรึกษากันเอาเลย ไม่ขายผมก็ได้แต่ให้รู้ว่าตรงนี้40,000แน่นอน
หนู
นี่ถ้า
ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
ได้เนี่ยถ่ายเสร็จแล้วกลับไปถามเซียนแถวบ้านด้วยวันนี้เท่าไหร่
แล้วเราจะถ่ายไปให้ น้องอีกคนหนึ่งดู
ได้จ้ะไป มา
หนูเกะกะไหมเดี๋ยวนี้นะตรงนี้นะ
ไม่เกะกะหรอกเอามา คิวต่อไปมาเลย